นี้ช่างบีมาแก้รอยสักแล้วช่างบีก็ถามว่างานเก่ามันคืออะไรคะพี่ พี่เขาก็ตอบว่า
ปลาช่อนป๊อก
ปลาช่อนป๊อกเฉย แล้ววันนี้นะคะ พี่เขาก็มาแก้เป็นรูปแมวไม่ใช่แมวธรรมดานะ เป็นแมวใส่ชุดซามูไรด้วย งานเก่าอะค่อนข้างเข้มเลยแต่ไว้ใจหมอบีได้เลยค่ะว่าทำได้แน่นอนช่างบีบอกแล้วนะคะ
อน
ว่าทำหลายรอบพี่เขาโอเค ในส่วนของวันนี้นะคะ
เอ
พี่เขาเลือกทำเป็นงานรอบนะคะ รอบแรกช่างบีก็จะลงเส้นไปก่อน วันนี้พี่ๆก็ชมเส้นกันไปก่อนนะคะ ว่าจะเส้นคมสวยขนาดไหนอันนี้ช่างบีใช้ 9RL เข็มขาวค่ะกำลังดีไม่บาดผิวจนเกินไปตัวช่างบีชอบใช้มาก
ค่ะ ส่วน
กล่องมันจะเป็นรูปพระราชานะคะสนใจก็ไปตามกันได้เลยราไม่แรงจ้าร่างของแมวนะคะ
คะ พา แล้ว
มันก็จะเป็นดารุมะตัวกลมๆสีแดงๆนั่นแหละ
มะ
เคยดูหนังเปล่าดารุมะโคตรโหดอะจริงๆดารุมะไม่ได้โหดนะคะรอยสักญี่ปุ่นอะเอาจริง
แต่ รอย
ๆ ความหมายดีมาก คือมันมีความหมายทุกรูปภาพเลยค่ะดารุมะนะคะ
ค่ะ
มันจะเป็นตุ๊กตานำโชคเป็นสัญลักษณ์ของความเพียรพยายามความอดทนส่วนแมวกวักนะคะ
แล้วก็ ส่วน
เรียกเงินเรียกทองเลยจ้าตามร้านค้าที่เขาชอบเอามาตั้งวางไว้นั่นแหละว่าไปร้านช่างบีก็มีเหมือนกันมาที่ร้านยังไงก็ต้องเห็นน้องกวักมืออยู่หน้าเคาน์เตอร์เลยจ้าซามูไรนะคะ
เหมือน แต่ ใคร น้อง ส่วน
ถ้าเขาเปรียบเทียบกันก็คือนักรบชั้นสูงเลยค่ะ เป็นนักรบชั้นสูงของญี่ปุ่นความหมายดีเลยใช่ปะล่ะใครที่อยากสักงานญี่ปุ่นนะคะหาความหมายของแต่ละรูปได้เลยความหมายดีๆทั้งนั้นเลยสักญี่ปุ่นถ้าสักให้สวยมันก็สวยนะคะถ้าสักไม่สวยมันก็จะดูแบบทั่วไปไม่ค่อยว้าวไม่ค่อย
ค่ะ แอ ค่ะ คะ ค่ะ รอย คะ
Amazing เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยรอดูตอนลงสีได้เลยบีจะจัดให้
แต่ ช่าง
Amazing แน่นอนประกันค่ะเจอร้านเราแล้วเจอหมอแล้วทำให้เต็มที่มากที่สุดเลยค่ะครั้งเนี้ยพี่เขาไม่ได้สักมาเป็น10
รับ จะ แล้ว
ปีแล้วนะคะห่างเข็มไปนานมากพี่เขาว่ามาโดนครั้งนี้ก็เจ็บดีเหมือนกันนะเนี่ยสรุปคือเจ็บดีใช่ไหมคะไม่เจ็บไม่ดีใช่ไหมนี่แต่อาการยังนิ่งอยู่นะยังนิ่งอยู่มีนิ้วขยับนิดนึงช่างบีให้อภัยแล้วงานก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ พี่ สรุป ถ้าไม่ ไหม แต่ แล้ว
พี่เขาบอกว่าข้างบนโคตรเจ็บมาตั้งนานมาเจ็บข้างบนเฉยเลยช่างบีถามด้วยแหละว่าตรงไหนเจ็บสุดพี่ก็บอกข้างบนเจ็บสุดเลยนี่เริ่มมีเม้มปากแล้วเม้มปากนิดนึงไม่เป็นไรช่างบีให้อภัยคนไม่ได้โดนนานมันเจ็บไงโดนบ่อยๆก็อาจจะชินมั้งจริงๆถ้าเจ็บบ่อยๆมันก็ไม่ชินหรอกขึ้นชื่อว่าสักยังไงก็เจ็บอยู่ไม่มีหรอกคำว่าชิลมีแต่คำว่าแสบแสบพี่เขาว่าเจ็บแต่เห็นนั่งเล่นโทรศัพท์ชิลชิลที่มากกว่าเจ็บพี่เขาว่าเมื่อยนั่นแหละท่านี้เมื่อยตูดกันเลยทีเดียวงานเส้นรอบแรกก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยมาลงสีกันนะคะ
ตัก แต่ นี่ ไม่เป็น เพราะว่า แต่เอาจริงๆเนาะ และ แต่ที่ แหละ แล้ว ไว้
ช่างบีจะจัดให้จึ้งๆกันเลยพี่เขาว่าตอนเช็ดนั่นแหละแสบแสบแสบทั่วมั่วไปหมดช่างบีซูมให้เห็นเส้นใกล้ๆนะคะผิวพี่เขาลงเส้นได้หนึบหนับดีมากอันนี้ช่างบีก็เลยทำงานง่ายมากแล้วก็บวกกับพี่เขานั่งนิ่งด้วยงานเก่าอะพี่เขาแก้มา2
พี่ แสบ หมด คือ เลยอะ แล้วไง
ครั้งแล้วแต่มันไม่เป็นผลสำเร็จช่างบีจะทำให้มันเสร็จที่ร้านนี้รับประกันเจอร้านช่างบีแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนช่างบีอะแก้มานักต่อนักแก้จนหนาวหมดแล้วเนี่ยอะไรหนาวก่อนเสร็จพี่เขาไปส่องกระจกนะคะโอ้โหโคตรเฟี้ยวปลาช่อนไปเรียบร้อยแล้วเจอกันใหม่รอบหน้านะคะพี่เรามาลงสีกันไปแล้วนะพี่ๆทุกคนบุยบุย
เล็ด แหละ เพราะว่า และ ทับ ไว้ ไว้